สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ ก็วันนี้ผมบีทวัชระนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Breeze Channel ตอนนี้เราอยู่กันที่โตโยต้าสงขลานะครับ สาขาสำนักงานใหญ่ รถ Corolla Cross นะครับ ซึ่งแน่นอนครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นไฮบริดนั่นเอง นะผมเองก็ วันนี้จะมาทดสอบนะครับในส่วนของ การประหยัดน้ำมันนะครับ ในรถคันนี้นะครับมีน้ำมันอยู่ประมาณครึ่งถัง เดี๋ยวเราจะเดินทางนะฮะไปจังหวัดสตูลนะครับ ไปกับเดี๋ยวมาดูกันว่าน้ำมันครึ่งถังเนี่ย จะเหลือเท่าไหร่ แล้วลองมาประมาณการกันดูว่ามันเหมาะสมกับการใช้งานในบ้านเราหรือเปล่านะครับ ในขณะที่ตอนนี้รถยนต์ EV มีอิทธิพลค่อนข้างสูงมากๆนะครับ แต่เนื่องจากรถ EV เนี่ยก็มีข้อจำกัดอยู่ในหลาย ๆ มิติ นะครับนะก็เดี๋ยววันนี้เราลองมาพิสูจน์กันดูว่าเจ้า Corolla Cross เนี่ยถ้าเดินทางนะครับจากหาดใหญ่ไปสตูล และสตูลกลับมาหาดใหญ่ เราจะเหลือน้ำมันกันเท่าไหร่นะครับนะไปติดตามกันนะครับ นะครับตอนนี้เราก็เดินทางกันมาถึง บริเวณอำเภอรัตภูมินะครับ นะก็ใช้เวลาเดินทางเมื่อกี้ออกมาตอนประมาณ 9:30 นนะครับครึ่งชั่วโมง นะครึ่งชั่วโมงก็ ตอนนี้ 10 นาฬิกานะครับน้ำมันลงไปประมาณนิดหน่อยฮะแต่เมื่อกี้ยังอยู่ในขีดกลางอยู่นะ ยังอยู่ในขีดกลางอยู่นะครับลงไปนิดเดียว นะครับ เอาละครับ 10:15 นาทีนะฮะตอนนี้เราเข้าเขต จังหวัดสตูลแล้วนะครับนะฮะ ก็น้ำมันยังคง หล่นไปนิดหน่อยนะฮะจาก เข็มตรงกลางนะครับจากเส้นวัดระดับน้ำมันนะฮะจาก ตรงกลางนะครับลงมานิดหน่อยนะครับลงมานิดหน่อย เอาละครับผ่านไป1ชั่วโมงจากที่เราออกมาจาก โตโยต้าสงขลาสำนักงานใหญ่นะครับที่หาดใหญ่ในนะครับตอนนี้ ก็ 10:30 นนะครับ น้ำมันก็ ตกไป ประมาณ จากขีดตรงกลางนะครับ ลงไปนิดหน่อยนะครับตอนนี้เราก็อีก19กิโลนะครับเราก็จะถึง ในอำเภอเมืองสตูลแล้วนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับ โตโยต้าสงขลาสาขาสตูลนะฮะอันนี้ก็เดินทางมาถึงสตูลแล้ว นะเราใช้เวลากันประมาณ ชั่วโมงหนึ่งกับอีก11นาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ หลังจากที่ผมปฏิบัติหน้าที่เสร็จนะครับ ก็มาดูว่าขากลับนะฮะน้ำมันที่เหลืออยู่ตรงนี้นะครับ จะร่องไปเท่าไหร่กันนะฮะเดี๋ยวมาติดตามดูนะฮะครับนี่ผมก็จะออกมารับประทานอาหารตอนบ่ายกันนะครับมีประชุมยาวไปนิดนึงนะฮะ ก็ตอนนี้เนี่ย เวลาประมาณ เที่ยง 50นะครับ ก็น้ำมันก็ยังลงมาจากเดิมนิดหน่อยนะครับ อันนี้จะไปหา ร้านอาหารกันใกล้ๆ ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะดูว่าใช้ระยะทางสักเท่าไหร่ นะครับนี่ก็ถึงแล้วนะครับสำหรับร้านอาหารที่เราจะไปนะครับ ก็คือร้านอาหารป้าบนนะครับข้าวมันไก่ป้าบน นะครับจอดรถโคตรไกลเลยครับ นะฮะ ตรงนี้ได้ไหม
All your hopes
โอเคได้นะครับ
are all in vain. Who will pick you up when you've lost everything?
ครับนี่ก็จะเป็นขากลับนะครับจาก dealer โตโยต้าสงขลาสตูลนะครับ จะเข้าหาดใหญ่นะครับวันนี้ก็จะเดินทางจากสตูลเข้าหาดใหญ่น้ำมันนะครับก็ลงมา จากเมื่อเช้านะครับ จากขีดตรงกลางนะครับ ไปกลึ่งหนึ่งนะฮะ ก็ตอนนี้ 4:30 นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าถึงหาดใหญ่น้ำมันจะเหลือเท่าไหร่ครับ ไป เอาละครับตอนนี้ก็ 17 นาฬิกานะครับ 11 นาที เราถึง ตรง เรากำลังจะออกจากจังหวัดสตูลนะครับ ก็น้ำมันตอนนี้ก็ จะเข้าไปแตะ ขีด ก้อนสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ก็ 17:28 นาทีนะฮะตอนนี้ก็อยู่ตรง สามแยก รัฐภูมินะฮะ เอาละครับตอนนี้ก็ถึงแล้วนะฮะมี โตโยต้าสงขลา นะครับนะ สาขาหาดใหญ่ใน ก็วันนี้นะครับ ถึงเวลาประมาณ 17:58 นาทีนะครับ ก็น้ำมันก็จะไปอยู่ที่เนี่ยฮะ เกือบจะหมดไม่หมดนะฮะเหลือประมาณขีดหนึ่ง นะครับ ก๊อกสุดท้ายนะครับ ก็โดยรวมแล้วนะครับอัตราการกินน้ำมันนะครับของเจ้าตัว Corolla Cross ของเรานะครับ ก็ถัวเฉลี่ยแล้วเนี่ยตีไปว่า หาดใหญ่สตูลก็น่าจะอยู่ประมาณ 250-270 ประมาณนั้น นะครับนะก็นี่คือในส่วนของอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับของเจ้าตัว Corolla Cross นะครับจากหาดใหญ่ ไปสตูลและจากสตูลกลับหาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะมีการเดินทางไปที่จะนะอีกนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จากน้ำมันเท่าที่เรามีเนี่ย เราจะไปจะนะ และไปกลับได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวลองติดตามดูนะครับโอเคสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่2นะครับสำหรับการเดินทางนะครับวันนี้ มีภารกิจต้องไปที่อำเภอจะนะนะครับเป็นอีกหนึ่งสาขาของเรานะครับ ของโตโยต้าสงขลาสาขาจะนะนั่นเองนะฮะ วันนี้จากน้ำมันที่เหลืออยู่นะครับ นะตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่ประมาณ นะครับประมาณเกือบขีดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูนะฮะว่า เจ้าตัว Corolla Cross เนี่ยสามารถที่จะพาเราไปจะนะและกลับมาได้ไหมนะครับ โอเคเดี๋ยวลองไปดูนะครับ ถึงแล้วโตโยต้าสงขลาสาขาจะนะ นะครับ ก็เป็นสาขาที่อยู่ในเขตอำเภอ จะนะนะครับ เป็นสาขาเล็กๆนะ เล็ก
I don't get out what you're putting in.
ๆทีนี้มาดูครับว่าน้ำมันเราใช้ไปเท่าไหร่ ยังไม่หมดนะครับเนี่ย ก็ยังเหลืออยู่นะครับ คิดว่าน่าจะกลับได้ด้วยนะครับ กลับหาดใหญ่ได้ด้วยนะครับ ก็เวลาโดยประมาณ 9:59 น.นะครับก็เกือบชั่วโมงในการเดินทาง นะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปทำ ภารกิจก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไงตอนกลับเนี่ยจะมา ดูกันอีกทีนึงว่ารถคันนี้จะส่งผมถึง หาดใหญ่หรือเปล่าเอาละครับตอนนี้ผมก็เดินทางออกมาจาก โตโยต้าสงขลาสาขาจะนะแล้วนะครับ นะฮะสาขาจะนะ ยูเทิร์นออกมานะครับ ก็จากน้ำมันที่เหลืออยู่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูนะครับว่า มันจะพาเราไป นะฮะกลับไปที่หาดใหญ่ได้หรือไม่นะครับ เนี่ยน้ำมันเดี๋ยวออกมาตอน บ่ายโมง 32 นาทีนะครับจากน้ำมันที่เหลืออยู่นะตอนนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามา ลุ้นกันดูนะครับว่า เราจะ ไปได้ ถึงไหนกัน นะครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็ถึงหาดใหญ่แล้วนะครับแต่ว่าน้ำมันขึ้นแดงแล้วครับ นะฮะก็ลงจากขีดล่างไปพอสมควรเลย นะเดี๋ยวก็คงต้องแวะเติมที่ ปั๊มปตท. ก็ถือว่า จบทริปทั้งหมดนะครับในเรื่องของการเดินทางจากน้ำมันครึ่งถังนะครับ ระหว่างหาดใหญ่สตูลสตูลหาดใหญ่นะครับแล้วก็หาดใหญ่จะนะ แล้วก็จะนะกลับมาหาดใหญ่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับในตัวเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับก็ขอบคุณนะครับ